น้ำเชื้อ ในราคาลากหญ้านะครับ ตรงนี้วัตถุประสงค์ตัวผมเองนี่ถามว่าซื้อควายราคาเจ็ดล้านบาทนี่ทอนบาทเดียวนี่
ทีละก้อนเลยท่านท่านผู้รับนะครับจะได้บันทึกไว้เอานะ เอาวันที่หนึ่ง
หนึ่งล้านสองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน หกเจ็ดนะครับเจ็ดล้าน ทอน ทอนทอนหนึ่งบาท
สารอาหารบำรุงวัวควาย Mixer Cow วัวควายเป็นสัตว์บ่ชัดเจนวัวควายผสมติดยากนะครับ Mixer Cow ช่วยได้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับผมเมื่อนี้ในฮอลลานนะครับก็อยู่ที่บรรยากาศนะครับงานส่งมอบนะครับเจ้าเพชรลำโขงนะครับค่าตัวเจ็ดล้านบาทนะครับจากเสี่ยตั้มนะครับ บึงโขงลงนะครับลังกาฟาร์มนะครับผมสู่บิ๊กไอฟาร์มนะครับของ ท่านนายกสมบัตินะครับแล้วก็เสี่ยไอนะครับผมกาเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศกันนะครับผมเมื่อนี้ งานใหญ่ครับท่านผู้ว่ามาเปิดงานพร้อมนะครับผม ครับวันนี้ก็ต้องยินดีกับ
ครับ
เสี่ยไอนะครับบิ๊กไอฟาร์มนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับความรู้สึกวันนี้ครับรับมอบลูกชายครับเจ้าเพชรลำโขง
ก็ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ ที่ได้มา ส่งมอบนะครับแล้ววันนี้ครับก็ขอบคุณทาง พี่ตั้มครับเสี่ยตั้มลังกาฟาร์มนะครับที่มา ขับรถมาส่งเองครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับยิ่ง วันจริงๆเข้ามาอยู่นี่แล้วก็ยิ่ง มีความสุขครับมันเป็นควายที่เราชอบนะครับ ควายที่เราตามดูมาหลายสนามครับ สองสนามก็ตามดูครับ จนเราไปถึงบ้านเลยครับบุกถึงฟาร์มเขาเลย
ครับ
จนจนได้มาครับ
ครับผม
นั่นแหละครับ
วันนี้เป็นไงบ้างลูกชายมาถึงคอกแล้ว
ก็ ครับดดีใจครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นที่จะได้ ได้เจอได้เจอตลอดแล้วครับได้เจอตลอดแล้วก็ได้ได้มาพัฒนา
ครับ ครับ
กับแม่พันธุ์ในฟาร์มของเรา
ครับ
นะครับ
อนาคตก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มแล้วก็
ครับ
น้ำเชื้อก็ยังราคาเกษตรกรเหมือนเดิมเนาะ
ก็ก็เหมือนเดิมครับก็หลอดหลอดละห้าร้อยบาทครับ
ครับผม
ก็ทุกคนเกษตรกร จะได้เข้าถึงครับจะได้บางทีทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายแพง จะได้เป็นการลดต้นทุน นะครับลดต้นทุนของเกษตรกรด้วยครับ
ครับผม
ที่เราเราคิดอย่างนั้นครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยไอซ์นะครับครับผม
ครับ
เจร้านเป็นไงครับลูกชาย
โอ้ย
มาถึงแล้ว
สุดปลื้มสุดปลื้ม
สุดปลื้มเลยเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รัน
จะเลี้ยงให้สุดฝีมือเลยครับ
สุดปลื้มพี่รันขอเวลาสามเดือนนะ
ครับ
แล้วมาดูใหม่ ค่ะจุ๊บจุ๊บ
เมือน้ำมือหนึ่งนะครับประจำบิ๊กไอฟาร์มนะครับ ตอนนี้นะครับงานก็ ท่านผู้ว่ามาถึงงานแล้วนะครับเดี๋ยวจะ นำขบวนนะครับเจ้าเพชรลำโขงนะครับเข้าไปที่ในงานนะครับ อ่า ตบมือครับตบมือ
ตรงเร่ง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 ตรงครับณบัดนี้เงินเจ็ดกิโล นะครับ เชิญท่านผู้ว่า ท่าน
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพ่อเมืองของเรานะคะร่วมเป็นสักขีพยานนะคะในการส่งมอบสินสอดนะคะที่เป็นการ เอ่อมอบนะคะของการส่งมอบเจ้าเพชรลำโขงนั่นเองนะคะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะสื่อทุกช่องนะคะ
พิธีนะครับขันหมากนะครับการส่งมอบนะครับ
ถ่ายภาพเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยว่าวันนี้นะคะ
เจ็ดล้านทอนบาทเดียวนะครับ
การส่งมอบเจ้าเพชรลำโขงที่มีมูลค่าถึง เจ็ดล้านทอนหนึ่งบาทนะคะนี่เตรียมเงินทอนไว้แล้วนะคะขอเสียงปรบ มือดังๆอีกครั้งหนึ่ง
นี่ ทอนหนึ่งบาทนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ขอขอท่านท่านผู้ว่าช่วยประคองกันหน่อยครับ
ค่ะแล้วก็
ตรงนี้จับภาพหน่อยฮะ
ขออนุญาตหันหน้าให้สื่อนิดนึงนะคะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวหนูขออนุญาตเงินทอนตรงนั้นโชว์ด้วยได้ไหมคะ
โชว์เงิน
นี่นะครับ
โชว์เงินทอนนะคะ
ทอนหนึ่งบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอท่านยกทีละก้อนทีละก้อนนะท่านท่านผู้รับนะครับจะได้บันทึกไว้อ่านะ อ่าก้อนที่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งล้านสองล้าน
ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม
สามล้าน
ก้อนที่สี่
สี่ล้าน
ก้อนที่ห้า
ห้าล้าน
ก้อนที่หกและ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 ก้อนที่เจ็ดครับผม
หกเจ็ดนะครับเจ็ดล้าน
แล้วเงินทอน
ทอน
เงินทอนที่ชำระได้ตามกฎหมาย
ทอน ทอนหนึ่งบา
โยนแรงๆเลยครับโยนแรงๆเลยครับเตรียมสมบัติแปะหนักๆมาแล้วเงินหนึ่งบาทนะครับ
ท
ค่ะ
นี่เป็นพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะถือ
เจ็ดกิโลกรัม
ค่ะถือว่าเป็นสักขีพยานร่วมกันกับทุกๆท่านในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านคุณพี่ตำรวจนะคะที่ได้มาร่วม
ครับผม
ดูแลความปลอดภัยนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะที่จะ คล้องพวงมาลัยนะคะโดยท่านแรกนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านรณชัยจิตพิเศษค่ะ
ท่านผู้ว่านะครับของ มาลัยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับเจ้าเพชรลำโขงนะครับ
ท่านต่อมานะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณกิติพัฒน์ เดชะพหุลนะคะอดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะคะเพื่อที่จะคล้องพวงมาลัยนะคะเจ้าเพชรลำโขงนะคะ
โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจหลายได้อยู่หม่องดีครับ อยู่น้ำเจ้าของลำพังอยู่น้ำเจ้าของก็คือจะ
สวัสดี
สิดันบ่ได้ให้มันสุดคักปานนี้นะครับ ดีใจที่เพิ่นมาอยู่ในฟาร์มแนวหน้าของเฮานะครับ ผมกับแฟนก็ ภูมิใจภูมิใจหลายจาก ฟาร์มหน่อยๆฟาร์มหนึ่งนะครับเพิ่นเห็นเล็งเห็นความสำคัญ ของเกษตรกรมือใหม่ครับ ได้ อยากให้เห็นลูกเขาเจ้าเพชรลำโขงหลายๆครับ ลำพัง ของเฮาฟาร์มหน่อยๆคือสิดันให้มันสุดปานนี้บ่ได้
ครับ
ก็
ก็ถือว่าเป็น
ภูมิภูมิใจหลายครับภูมิใจหลายดีใจหลายก็กับแฟนก็ให้จนว่าหัวสิให้
ครับผมปัจจุบันเพชรลำโขงเพิ่นเป็นอ่าลูกชายของปังแปดริ้ว
ลูกชายปังไปเร็วครับแม่สายเพชรอุดรอยู่น้ำผม
แม่สายเพชรอุดรตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
สองปีห้าเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
สองปีห้าเดือนกว่าๆ
ครับครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ที่มีการซื้อขายจริงเนาะ
ครับครับ ครับ ครับผม
ครับผมก็ต้องยินดีกับทีมงานเสี่ยตั้มหลายๆนะครับที่มื้อนี้ถือว่าเป็นประสบ
ครับ
ประสบการณ์ใหม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาควายไทยเนาะ
แมนครับภูมิใจหลายครับ
ครับผม
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่ามือนึงก็ บ่ฮู้ว่า เว้าบ่ออกเลย <laughs> มื้อหนึ่งฟาร์มน้อยๆของเขา จากจะเริ่มเลี้ยงคิดอยากเลี้ยง บ่ฮู้ว่ามันมื้อหนึงมันสิมันสิประสบผลสำเร็จวันนี้ครับ
ครับ
พูดเว้าหยังบ่ออกเลย
ที่ไฮแล้วเสี่ยตั้มเลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับ
<laughs> ดีใจหลาย อะไรครับ
เลี้ยงควายมาจักปีแล้ว
หาก็เลี้ยงได้ปีก็กว่านี่แหละครับ
ปีกว่าครับสร้างมูลค่าครับกับปั่นควายพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นควายที่แพงที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับในบรรดาพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ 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 ครับ
ถือว่าก็สุดยอดนะครับมื้อนี้ก็ต้องยินดีกับทีมงานเสี่ยตั้มนะครับผม
ครับครับผม
ครับสุดยอดครับผม
ครับ
ได้อย่างนี้เจ็ดล้านอ่ะ ล้านนะคะ
ด้วยอายุ และความแตกต่าง และเป็นสายต่างในส่วนของการมาพัฒนาอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้จะมาพัฒนาในส่วนของ พ่อลูก ลูกๆของพ่อพันธุ์หลายๆตัวนะครับที่อยู่ในในเมืองไทยครับจะได้เอาของเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดอีกครั้งหนึ่ง สิ่งสุดท้ายนะครับอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรมองนะครับ ว่า ดียังไง ชอบยังไงนะครับเราลองดูเองครับว่าทุกสัดส่วนทุกมิติเขา บางครั้ง ควายระดับแกรนด์แชมป์ควายระดับ มีแชมป์หลากหลาย นะครับ บางครั้งก็จ่ายลูกไม่ดี นะครับลองดูครับว่าสายตาผมกับสายตากรรมการ แล้วสายตาพี่น้องคนเป็นล้านล้านคนนะครับ จะสู้ตรงนี้ได้ไหม ลองดูครับขอบคุณครับ